มาแล้วผมเจอเตี๋ยวอันแรกแล้ว ตามในคลิปเลย map นี้เป็น map map ในคลิปที่ผมเล่น
ตามเพื่อนแล้วมั้ย
นี่เตี๋ยว
เตี๋ยวครับนี่แอดไมล์นักล่าเตี๋ยว
เอามาแล้วเฮ้ยเจอกันแล้ว
อุ้ยภาพร้อน ภาพร้อน
รอด้วย
ตามแอดไมล์ไปแล้วซิงซิงหาแอดไมล์เลย
เพื่อนรอก่อนยังไม่ทันวิ่งเลยเพื่อน
แอดไมล์ผีโหดนะผีวิ่งเร็วอ่ะ
โอ้ผมเจอเตี๋ยวแล้ว
โอ้ยหลายอันหลายอันด้วยกัน
เพื่อนใคร Dragon Slayer
เหมือนเห็นตัวอะไรม่วงๆเห็นพลังงานนะฮะ
อุ้ยแอดไมล์หน้าแอดไมล์เลย
โอ้โห โอ้โห ไม่
ใช่
โอ้โหนี่เร่งเสียงร้อยเปอร์เซ็นต์นะเนี่ย
เฮ้ย Dragon Slayer ใครวะ
ไม่ได้ยินเลยเว้ย
อุ
<laughs> เร่งเสียงร้อยเปอร์เซ็นต์
้ยโดนดีเลย
เออโดดเลยครับ
เออใคร Dragon Slayer
เออ Dragon Slayer
บอกที่อิสเวอร์รัสโนโนเคยได้บิมโนที่
Slayer ใครวะน่ะ
โอ้โหพลังงาน
โอ้โหหน้าเลย
โอ้โหแม่งมาเป็นตัวเป็นตนเลยเว้ย
โอ้โห
อู้จี๊ดจี๊ดมันจี๊ดแอนไม้ตายเหรอโอ้แอนไม้อยู่ดีกว่า
<laughs> เสียหลายด้วย
โอ้เฮียจี๊ดจี๊ดไอ้ที่จี๊ดจี๊ด
โอ้โห
ผมเกลียดเสียง จี๊ดทำไม
แม่งกรีดลั่นหู
โอ้โหนี่นี่ให้มันมาหลอกคนนี้นี่ล่อล่อมันมาหลอกคนนี้ล่อมันมาหลอกคนนี้
<laughs> นี่
นี่บอก Dragon Slayer ล่ามาหาเพื่อนเรา นี่นี่นี่เพื่อนเรายืนโอ้ยจี๊ดจี๊ดจี๊ด
มันตามกูปะวะเดี๋ยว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  อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
รอด้วย
อืมเหอะ
เพื่อนมีคนเข้าเต็มเลย
ไม่รู้กูตามแอดไปก่อน
โอ้แล้ว map มันตอนกลางคืนด้วยนะ อ้าวอุ้ย
เพื่อนเพื่อนแมปเต็ม
แตกหนึ่งแล้วแตกหนึ่ง
เตี๋ยวอยู่หน่อย
map ไม่เต็มแล้วเพื่อน map ไม่เต็มแล้ว
เข้าไปเพื่อน เพื่อนอยู่ไหน วิ่งไปหาเพื่อนคุยกันแล้ว
ดีเหมือนกันนะเนี่ยมันมันมี night vision
วิ่งไปหาเพื่อนคุยกันแล้ว
รู้สึกว่าผีมันจะไปหาเพื่อนนะเท่าที่รู้สึก
แอดหมายวิ่งไปไกลวะ
มันมันวิ่งไปแบบคุณค่าที่เพื่อนคู่ควรเลย
นี่จังหวะนี้ก็มาไล่หาเตี๋ยวกันต่อ
จังหวะนี้ยังไง ใช่ครับแอดไมล์นักล่าเตี๋ยวอ่ะเจอเตี๋ยววันสุดท้ายอ่ะนี่ไงเตี๋ยว ได้หนึ่งเตี๋ยวแล้ว
นี่ อีกสิบเอ็ดอัน
เพื่อนอย่าลืมส่องไหนดูด้วยกันนะครับ
นี่ เราเห็นพลังงาน
แล้วเออไว้ บิน
อุ้ยภาพร้อนภาพร้อนโอ้โห
ดูหน้ามันดิ
โอ
อุ้ย้เตียงเตียงเตียง
ย
มันอยู่ไหน
ลาก่อยสิครับแบบนี้
เดี๋ยวมันอยู่ไหนหาตัวไม่เจอ
โอ้นี่โอ้ใครแตกใครแตก
นี่ นี่ เออ เออตัวแตก เออตัวแตก เออกลับมากันต่อนะฮะ กลับมากันต่อรอบที่สองนะ
รอบที่สองมันมาหาผมแล้วครับ
โอ้ยกูติดต้นไม้
อุ้ยเพื่อนไม่ใช่เพื่อนแล้วนี่ไม่ใช่เพื่อน นี่ไม่ใช่เพื่อน
เมื่อกี้ได้ยินไหมเพื่อน
ม่วงมาเลยม่วงมาเลยคิดว่าเพื่อนเห็นรายชื่อขึ้นบนหัว ที่ไหนได้ม่วงมาเลยหันหันไปทางจุดเกิดคิดว่าเพื่อนไง เพื่อนมันอยู่แถวนี้เพื่อนผีตัวนี้มันเจ้าเล่ห์ หมุนหารอบๆตัวเลยชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนเลย
โอ้บินนะ
อ้าวแม่งหมดเวลา
โอ้ยไนท์เพื่อนหมดไนท์เพื่อนหมด รอแป๊บหนึ่ง
เพื่อนหุยเราเจอมาแล้ว
โอ้ยเฮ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 ้ย
เจอมันหรือเจอเตี๋ยว
เจอมัน ตามหาล็อกเกอร์
เสียงเสียงมันแบบเสียงแบบคุณค่าที่คุณคู่ควรเลย
โอ้โห ทะลุใหม่
ได้ไง
<laughs>
แล้วขี่ใครวะ
โอ้
ไอไอโลกิไอเอ็กต้านี่เอง
ใครมาตามใครวะนั่นน่ะ
ไอทิศไงไอทิศไงคุณนุก ไอทิศแม่งล่อผีถ้ามันตายจะฮาเลย
เราไปถ่ายคลิปมัน นั่นไงเพื่อนวิ่งอะ
เอือแล้ว
กูจำแล้วกูไม่อยู่แล้ว
ผีบิงได้ แอดไมล์มันบอกว่าผีบิงได้คิดดู
อยู่ไหนอะ
อุ้ยมันมาแล้วนี่ไงนี่ไงคุณค่าที่พวกเรากำลังจะคู่ควรกำลังจะคู่ควร
อือหือโอ้โห
ยังไง
ที่มาเป็นตัวเป็นตนเลยสัส
ทิงกี้วิงกี้อ่ะทิงกี้วิงกี้มาทำไม
อ๋อ
โอ้กี้
โอ้ยกลับถอยสิครับจังหวะนี้
โอ้กินรอบสองกินรอบสอง
แม่งกรีดที่แบ้บหูแทบหนวก้อะ
อู อู
หอแม่งดิฟได้ด้วย
ดูดูแม่งวิ่งกลางแขน ไหนหมด
โอ้โอ้
โอ้มันเห็นแล้วหลังต้นไม้
โอ้โห
แอดไมล์มันบักต้นไม้แอดไมล์แบนที
นี่นี่นะนี่
อู้กรีดกรีดกรีด
โอ้โหทะลุเสียงทะลุใหม่ละ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์ผี ให้มันร้องหลายๆทีอ่ะ
<laughs> โอ้
โอ้ร้องอีกแล้ว หน่วยล่าผีหน่วยล่า อู้ยเลี้ยวมาแล้วเลี้ยวมาแล้ว
นี่ตอนนี้โอ้ <laughs> มาไม่ให้ซุ้มให้เสียง
ไอ้
นี่กลับมากันต่อนะฮะกลับมากันต่อนะฮะ
นี่ลากผีมันจุดเกิดเหรอเนี่ย โอ้ย
นี่พลังงาน เจอ
ไอ้โลกีใคร
เจอ เจอพลังงานจังไรโอ้ ตัวแตกรอบสอง เว้ย
เมื่อกี้กูเห็นแอด
เออกรีด กรีดสักโอ้โหตายรอบสองนะฮะ เออกลับมากันต่ออีกรอบนะฮะ
โหคุณดิทับบี้
เรากลับมากันต่อกับกับเพื่อน แล้วเราจะหาอาหารกันเจอไหมเพื่อน
เฮ้ย
คุณค่าที่หน้าพี่เลย
ทำไมเมื่อกี้ ทำไมเมื่อกี้มันค้างวะ
แอดไมล์
คลัช
วิ่งไปไหนครับ
ตามล่าหาเตี๋ยวนะฮะ
หาเตี๋ยวเหรอเพื่อนโอเคเพื่อนหา เตี๋ยวเตี๋ยวอยู่ไหน
ลากไปหาโลกิลากไปหาโลกิ ลากไปหาโลกิ นี่โลกิอยู่นี่โลกิอยู่นี่ หามันดีมาหากูทำไม
ฮะเตี๋ยว
หากูทำไมโลกิอยู่อยู่ข้างๆ เอ้าไอ้เหี้ยผีแม่งไปกิ๊กกับโลกิอ่ะจูบไปแล้ว เราก็ได้เจอพลังงานที่จูบคนเป็นๆ
<laughs>
เหี้ยคุณคนมาดูดิ ผัวเมียกันหรือเปล่าสองคนนี้
วิ่งไปอยู่
เอาแม่งกำลังจะกินตับกันเลยกำลังจะกินตับกันแล้วไอ้เหี้ยหันหลังให้โลกิหันหลังให้ผีผีผีต้องการชักกระตุกอุ้ยผีแม่งต่อยตูด ผีแม่งตุยตูดดูดีๆดูดีๆอู้อู้
โอ้โห
ดี
โอ้ และ
ดีจันดารา จะกระตุกจะกระตุกเออจะกระตุกทางทางหลังไม่เอาทางหน้าก็ได้
โอ้ย
โอ้ทางหลังอีกแล้วเออทางหลังทางหลัง
นี่ นี่
โอ้โห
นี่หันหลัง
ผี
<laughs>
ตายแล้วแม่งเลย
อุ้ยเกียวต้มมาไง
ลาก่อยสิครับ
ลาก่อยดีกว่า
ไหน
โอ้กรีด
โอ้ no
โอ้ย โคตรเกลียดเสียงกรี๊ดเลย
เอาเรื่อง
มันมันจะอยู่ในป่าลึกนะแอดไมล์พวกเตี๋ยวอะไรพวกนี้ลองวิ่งหานู่นไงหน้าบ้านเทเลทับบี้แอดไมล์หน้าเรา
โอเค่
นี นั่นบ้าน
เราเจอบ้านแล้ว
แสนสุข
ปิดประตูใส่ก่อนเลย
บ้านหลังแรกเหรอ
เข้าอ้าวทำไมประตูปิดวะขึ้นอีกทางหนึ่งนี่แอดไมล์ด้านบนก็มีทางขึ้น
เพื่อนเรากันด้วย
แอดไมล์คงจะเห็นในคลิปทางขึ้น
ใช่
ไอตัวนี้อีกแล้ว
นี่เตี๋ยวนะฮะ
นี่ไงเดี๋ยวอัน
ไอหัวขาดอีกแล้ว
ปุ๊บ
แอดไมล์นอนไหมนอนไหม อืมน่านอนจริงคุณค่าที่คุณควรนอน
เนี่ย
อุ้ยอุ้ยผีบินได้ผีบนหัวอุ้ยตายไอ้เหี้ยผีตกต่อหน้าเลยต่อหน้าเลย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ
มาตามไปเพื่อน
้
นั่นไง มันยืนทำอะไรอยู่วะในอีม่วงอะ
นี่ศพนะฮะ
โอ้โหแอดไมมันโปรผมแบนบางทีมันอยู่บนบ้านแล้วมันวาร์ปลงมาด้านล่างอ่ะ
ใช่อ่ะ
เออมันอยู่บนบ้านแล้วมันได้ตกลงมาเหยียบหน้าผมแบบคำมัม
เดี๋ยวเมื่อกี้กูเห็นแอดบิน
เอ๊ะบินได้
ติดดินมาติดวิญญาณลงไปเลย
มันมาข้างหลังแล้วเพื่อน
พอดีพี่เอกอ่ะ
หนีดิเหี้ยเสียงกรีดแม่งดังที่ผาย
อ ย่างเงี้ย
เหมือนแลดูจะเจอเตี๋ยวนะฮะ
แอดมาเราจะเจอเตี่ยวครับ ใครยังเล่นอยู่บ้านเทเลทับบี้เนี่ย
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน เพื่อนทิศโดนอยู่เพื่อนทิศโดนล่า
เฮ้ยแอดมาผมเจอเตี่ยวแล้ว ทางนั้นเลยตรงตรงไปมีเตี๋ยวด้วยแอดไม
นี่เจอเตี๋ยวรัว
เฮ้ย พี่เป็นแขวนคอ โอแขวนคอตาย
เอา
โอ้โอเค
มาเข้าใต้อย่างนี้ครับ
ๆนี่เจอเตี๋ยวอีกแล้วนะฮะ
โปไม่แขวนคอตาย
เราขอสัมภาษณ์นะครับ
กิฟตี ลาลา โปก
หมดเวลาสนุกแล้วสิ
หมดเวลาสนุกแล้วสินะ
โปก ใครเคยดูบ้างตอนเด็กๆอ่ะ เทเลทับบี้เนี่ย
ทำไมกูเห็น
เคยดู
เป็นการ์ตูนโปรดผมเลยไอเด็กที่มันเป็นพระอาทิตย์ที่มันชอบแม่งหัวเราะอ่ะ
อืม
คนลักเลยเด็กหานอ่ะ
<laughs> ไอเด็กหายไม่ทำอะไรแม่งวันวันหัวเราะอย่างเดียว
ไอตัวสีเหลืองวะ
ไม่พระอาทิตย์อ่ะ
ฮะ เฮ้ยภาคอะไรเพื่อน
ไอไอโดจะซื้อตู้เซฟแล้วเว้ย
ต่อ
เออ
ไอ้เพื่อนอยู่บนบ้าน้
โอ ย
ไอ้เพื่อนที่ไปหามันมา
โอ้ย เจอเตี๋ยว
อ่ะเหลือห้าอัน
เพื่อนผีอยู่ที่ใครเพื่อน ไอ้อะไอ้โลกีหาย
เอาคุณหลุด
อ๋อ ไปดูมันมันกำลังเล่นกับผีอยู่บนบ้าน ดูมันแฟบอยู่ข้างบนนะเพื่อน
เรากลับมาอีกครั้งครับ
อ้าวเพื่อนแดงหลุด
เดี๋ยวว่าไล่ไป
นี่ก็เตี๋ยว
เพื่อนลงมาแมปแมปด้านบนดิมันเหมือนแบบเป็นกล่องสี่เหลี่ยมไงไม่รู้อะ เอาแอดไมล์
คลัช
เกมเมอร์โปรใครเนี่ยเกมเมอร์โปร
เขาจะเป็นคนรัสเซียนะ
อ๋อเป็นคนรัสเซีย
ไม่ไม่
เกมเมอร์โปกแม่งอยู่บนต้นไม้
เกมเมอร์โปกอยู่บนต้นไม้
อาจจะดูไม่
อ่ะเพื่อนขึ้นได้เหรอ
มันขึ้นไปได้ไงวะ
เอ้ยเจอเตี๋ยวเจอเตี๋ยว
มันบิงหรือเปล่าแอดแอดไมล์นักล่าเตี๋ยว
นี่เจอเตี๋ยว
แอดไมล์และแอดไมล์หาเตี๋ยวง่ายจังเลย
แอดไมล์ตายมาแอดไมล์เป็นผู้ก่อ
อันขอ
จักรวรรดิเลย
มีลิงก์ของไมล์ไหม
ตั้งแต่เมื่อวานน่ะ
ได้เหรอลิงก์อะไร
ตั้งแต่เมื่อวานที่ไอทิศมันร้องลั่นน่ะตกเตียงไปเลยอะ
เอ้ย
ใครดูคลิปแล้วมั่งที่ไอทิศมันร้องอ่ะผมเล่นกับแอดไมล์อะ
ลิงก์
โอ้เดี๋ยวผม
เอาไปดูนะ
ลิงก์โหลดนะลิงก์โหลดนะ
ลาก่อยนะ
ฟังลงโต๊ะอะตึ้งแล้วมันกระโดดเข้าที่นอน
จะทำคลิปไงคลิป save ล็อก
เรียบร้อย
เอ้ยเจอเตี๋ยวอีกแล้วนะฮะ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ถ้าแอดไมล์ไม่ได้ช่วยเนี่ยผมคงไม่ได้มานั่งถ่ายคนอวดผีอย่างเงี้ยล่าท้าผีเนี่ย
อีอีเลย
อีอีกันเลยทีเดียว น้ำมันแท้ตาปลาหมึก
อันเนี้ยเหรอ
เออ
โอเค
อ้าวไม่ชวนทิพย์เข้ามาในห้องเหรอ
ตู้เซฟมันมีปัญหาอยู่ช่วงนึงอะอ่าน
เฮ้ยแอดไมล์ผมว่าในถ้ำน่าจะมีเดินลอดเขาตรงนี้ไปเรื่อยๆ
เวลาเราวางตู้เซฟใช่ไหมบางคนวางแล้วมันแบบมันยังไม่ได้ใส่ล็อกตู้เซฟอ่ะ
นี่ นี่จากประสบการณ์ของผมที่ได้ร่ำเรียน
ไม่ใช่ไม่หายแล้วมันจะแล้วมันจะแล้วมันจะขึ้นคำว่าอ่า save data รัวๆ save
เอ็กต้ามาเอ็กต้าเนี่ยเอ็กต้า
รัวๆตรงเซิร์ฟเวอร์อ่ะมันจะบอกว่า
Slender Man เนี่ย
save รัวๆรัวๆรัว
โอ้ยนี่ไงเห็นอะไรที่หน้าพี่ไม่รู้
หาให้เจอนะครับ
โอ้ยตกใจ
เดี๋ยวว่า
ต้นไม้ที่หน้าพี่ โอ้เดินมาเป็นแถว
เพื่อนเราเห็นเพื่อนว้า
บักตึกเพื่อนบักหินบักหิน บักหินส่งแบนแล้วนี่นี่นี่บักหินบักหินบักหินแล้วบักหินแล้ว
นี่บักหิน
อื้อหือส่งแบนอ่ะ
เดี๋ยวแอนอ่านแม่งแบนแบนแหลกแจกกระจาย
อุ้ย ล่วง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 ไม่ล่วงครับเก่งครับ ผม
เฮ้ยอันนี้เดี๋ยว
เก่งที่สุดในบรรดาการโซโล่แล้ว
มันขึ้นไปไงวะเนี่ย
มีอันอื่นไหมอ่ะ
ก็มีอันเนี้ยเดียวครับ
แอด
โอ้ย
นำนำเพื่อนขึ้นบัก
มีแค่เนี้ยนะ
ล่วงล่วงล่วงสไลด์หนอนลงมาแล้ว
เฮ้ยมันมีอย่างอื่นอีก มันมีกาวด้วยที่มาแจกอะ
เรามาสำรวจแบบนี่ไง
เจอเตี๋ยวแล้วเจอเตี๋ยวแล้ว
เนี่ยเตี๋ยวแอดไมล์ต้องเป็นคนเก็บครับประเดิมประเดิม
นี่เก็บไป
นี่
ไม้ไม่อยู่อีก
เดือกอันเดียว
ทักแชทมา
แล้วมันอยู่ไหนอะไรกันนึงอะเพื่อน
อันสุดท้ายนะฮะ
ต้องเอา map เล็กๆอ่ะแอดไมล์ map map เมื่อวานที่เราเล่นกันอ่ะที่ผีมันกรี๊ดน่ากลัวน่ากลัว
อ๋อ
<laughs> ที่เราเล่นเคลียร์กันเมื่อวานอ่ะ
เพื่อนใครชื่อ Slender Man นะ
อันเนอร์ database นี่อ่านมาจากไหนอะ
ไง
อ้าวเราเปลี่ยนชื่ออีกแล้วหรือ
อ๋อ
เฮ้ย
อันทำเป็นสคริปต์มาดิ
ปล่อยปล่อย
เนี่ยเนี่ยมันยืนอยู่ข้างๆผม
แอดไมล์เล่น
ทำเป็นสคริปต์เป็นไหม
เฮลเปล่าเกมเกม
เดี๋ยวทีมเข้าไปเข้าไปสอนครับ
ผมไม่มี Steam นะฮะ
สักครู่นะสักครู่ผม
มี Steam แต่ผมไม่มีเกมนะ
ยังไม่ทีมอยู่ตอนนี้ไงบอกไว้ก่อน ตอนนี้เครื่องแหลก
ลองทำนี่ไงบอง
เคมาแล้วเคจัม
อยากเก่งเว็บ
ตอนนี้ครับ
จะทำขึ้นมาได้ได้ทีมงาน
งานไม่ต้องแล้วนะเอาเลย
โอ้ยภาพหลอน
นั่นแหละได้ทีมงาน
โอ้โห
ได้ทีมงาน
หอนอยู่ในหูอีกแล้ว
อันนี้ยังไม่เป็นทีมงานอีกเหรอเนี่ย
แบบนี้มันใหญ่มากถ้ามีโปรคงจะดีอะแต่รู้สึกว่า
ไม่ได้ทีมงานด้านด้านเว็บไงตอนนี้คุณเป็นทีมงานอะไรครับ
อันนี้เป็น member
โปรโปรไม่จะแขวนคอตายแล้ว
เป็น member
<laughs>
ดูแลกลุ่ม
เออ
โปกอันนั้นน่ะ
เป็น member
<laughs> มันโปก
member จากการ
<laughs> ดีดีบัก
เฮ้ยเพื่อน
แบนได้ไหม
หินไม่บักเขาแล้ว
เพื่อนคุย
บักเขา map test นี่ว่าแอดไมล์ระวังบักเขา
หา
map test
หมายจัดยิงสไนไฟงามๆสักดอกนะ
หานี่ก่อน
<laughs> อ้าว Slender Man วิ่งวิ่งหนีใครมา
อืม อยู่ไหนวะเนี่ย เมื่อวานยังเจออยู่
ไอ Slender Man มันบอกว่าเพื่อนมันตามมา
เลย
เพื่อนตาม
อุ้ยไงเจอแล้วเจอแล้ววิ่งอยู่ม่วงม่วงมาเลย
ตัวม่วงมาเลยวะ
ม่วงม่วงมาเลยทิงกี้วิงกี้
ตัวม่วงมาเลยวะ ลิสี
โอ้ย มันมันบักต้นไม้
แอดไมล์ไปไหนแอดไมล์หายไปแล้ว
แชทมา
เออ
กูนี่หว่า
มันวะมันบักต้นไม้
บักต้นไม้ตุ๋ยแอดไมล์นี่ว่า
<laughs> จะ
อุ้ยบินบินได้
โอ้เราไม่อยากกินไก่อยากกินไก่
อยากกินไก่อยากกินไก่
อุ้ยไก่